พี่น้อง สบายดีสวัสดีวันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อสบายดี สวัสดีคือเก่ามื้อนี้กะเฮ็ดงานแล้วพี่น้องเอ้ยได้เฮ็ดงานแล้วเนาะได้ทำงานแล้วนะคะ หลังจากหยุดไปจักมื้อกี่เต็มที่เจ็ดเนาะที่เจ็ดตอนนี้ก็วันที่สิบเจ็ด สิบมื้อแล้วค่ะเนาะแม่นบ่ประมาณสิบมื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็ทำงานแล้วนะคะ
ไม่เอา
เอาให้เขาดูหน่อยวิธีกินข้าวแบบพม่าไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่เอา
สวย สวยออกเดี๋ยวให้ดู ฮัลโหล สบายดี กินข้าวกับอะไรคะ
ไก่ทอด
ไก่ทอด เนี่ยกินข้าวแบบพม่าต้องกินให้อร่อยต้องใช้มือห้านิ้วนะคะท่านผู้ชม จริงๆ เนี่ยหนูก็ชอบใช้นะ โอ้โห ดูนี่กิเนาะเขาใช้มือนะ อร่อยดีใช่ไหม อันนี้พี่ชาย
ครับ
ตอนนี้กาพากันนั่งเด็ดยังเกาะเด็ดใบยังเกาะเนาะใบขี้หูด
ใบมะกรูด
<laughs> ประเทศไทยก็เอิ้นใบมะกรูดประเทศลาวเอิ้น
ใบมะขี้หูด
ใบมะขี้หูดเนาะพี่น้องกะมื้อนี้กะนั่งกินอยู่ร้านได้แล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่ายังบ่รู้ว่าลูกค้าสิได้หรือบ่เด้อพี่น้อง ยังไม่รู้ว่าลูกค้า
เขาไม่มาก็ยินแน่นอนเยอะ
แต่ว่าตอนบ่ายๆไปหาเย็นๆน่ะลูกค้าจะมีนะ ถ้าเราเปิดให้ลูกค้านั่งกินนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็รอดูนะคะ พี่น้องว่าจะเยอะไหม ลูกค้าเยอะก็ดีนะคะ ลูกค้าไม่เยอะก็ไม่ค่อยดีนะคะ มื้อวานนี่เป็นจั่งใดถามความรู้สึกอ้ายก็เป็นจั่งใด
เกือบถูก
เกือบถูก
ซื้อห้าเก้าหก
ซื้อห้าเก้าหก
มันออกเก้าไอ้ห้าห้าเจ็ดเก้า
ห้าเก้า อ่า
เกือบได้โต๊ด
เพิ่นบ่เอาโต๊ด
ถ้ามันถ้ามีเจ็ดเอ้ยถ้ามีหกตัวหนึ่งอยู่ตรงกลางอะก็ได้โต๊ด
ได้โต๊ดก็คือได้เป็นหมื่นแม่นบ่ มันถืออะไรเป็นหมื่นบ่
ได้หลายอยู่แล้วซื้อซื้อหลายอยู่ดิ
อืมเพิ่นซื้อหลาย งวดที่แล้วเพิ่นถูกเนาะงวดนี้เพิ่นก็ ที่จริงน่ะเพิ่นซื้อหนึ่งหก หนึ่งหกตอนแรกน่ะพี่น้องซื้อหนึ่งหกบัดแล้วเพิ่นมาอั้นเนาะอั้นซื้อหยังเกาะ
หนึ่งเจ็ด
ซื้อหนึ่งเจ็ดบัดนี้น่ะออก
บ่ได้เพิ่มนะทางหลังเลขเลขเก้าอะถ้าเพิ่มเป็นเจ็ดคือกันก็สิได้โต๊ดอยู่
มี เอฟ ซี บอกว่า ลุ้นใจจะขาดสุดท้ายโดนกิน <laughs> ท้ายโดนเด็ก บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง จิ๊บจิ๊บงวดหน้าเอาใหม่ เอาทุกงวดแมงวันต้มตอมพี่น้องเอ้ย อร่อยไหมจ๊ะ อากาศอยากสิบอกว่า อากาศร้อนร้อนพี่น้องแบบ ตื่นเช้ามาอาบน้ำแล้วเฮ็ดงานหน่อยหนึ่งก็ร้อนแล้วน่ะเหือแตกเหือแตนแล้ว อากาศร้อนแรงพี่น้องฝนบ่ตกสี่ห้ามื้อแล้ว คันฝนตกนั่น อากาศก็สิเย็นอยู่แต่ว่านี่
น้ำอยู่โน่นนะแต่ยังไม่ใส่น้ำแข็ง
ฝนบ่ตก ฝนบ่ตกอากาศก็ร้อน ร้อนคักร้อนแน่แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกก็เหือแตกเหือย้อยสุดๆ
คอแห้ง
หึ
คอแห้ง
คอแห้งก็
มันจะแค้นเลยสิ
กินน้ำ
อืม
เราก็ไม่เข้าใจนะประเทศไทยเขาจะแบบ ให้เอาแบบนี้ออกใช่ไหมแต่ที่ประเทศลาวเขาไม่ให้เอาออกนะเวลาใช้นี่ใช้เป็นใบเลย
ไม่รู้แล้วแต่
เออแบบโอ้ยยังแบบ
ตามร้านอาหารน่าจะเอาออกอยู่
เออแต่ว่าอยู่บ้าน
บ้านบ้านเราอ่ะใส่
แบบว่าอยู่บ้านเราก็จะสิใส่เป็นใบเลยนะพี่น้องแต่ว่านี่เพิ่นแบบว่าให้มาเด็ดออกจั่งซี้เนาะ
ใส่ต้มไก่ต้มหยังก็ใส่เป็นใบตัว
ใส่ต้มไก่หมกหน่อไม้อ้ายบ่แม่น
หมกปลา
หมกปลาหมกไก่ หอม หอมดี ดูคนกินข้าวน่าจะอร่อยนะ แต่ว่า พวกเรากินแล้วไง กินก่อนเขาเพราะว่าทำงานเสร็จก็ไปกินข้าว แต่ว่าเขาเพิ่งทำงานเสร็จเขาก็กิน ช้ากว่าเรา ทรมานจิตใจทุกครั้ง ฉันไม่เหลือทาง ที่จะไป เพลงที่ข้อยฮ้องนี่พี่น้องรู้บ่ว่าเพลงหยัง พี่ส้ม โอ้ยกินยังไม่เสร็จไม่กล้าถามหรอก โอ้โหสวยค่ะแม่ สีเหลือง ไปแล้ว เดี๋ยวสิถามหยังน้อคิดบ่ออกเลย <laughs> สิถามหยังน้อนั่งนำกันนี่สิถามหยังน้อความรู้สึกบ่ความรู้สึกตัวเองนี่แหละหยุดงานสิบมื้อน่ะพี่น้องรู้สึกว่าไวไวอะสิเว้าจั่งซี้ซะบ่มีแนวเว้าเนาะก็เลยสิเว้าสู่ฟังซะหยุดงานสิบมื้อรู้สึกว่าไวแรงเดะคราวเดียวเนาะได้เฮ็ดงานเลยแต่ว่าเห็นหมู่น่ะพี่น้องเห็นหมู่เขาเจ้าหยุดเป็นอาทิตย์พู้นใดพี่น้องแบบว่าคนหนึ่งหั้นหยุดเป็นอาทิตย์ต้องได้หยุดทุกคนน่ะร้านใหญ่เนาะร้านอาหารที่ว่าร้านอาหารใหญ่ๆเพราะว่าหยังเพราะว่าโควิดมันระบาดแหละพี่น้องบัดทีนี้ลูกค้ามันก็น้อยน่ะแบบนี้รายได้
ห่ออย่างเดียวสั่งห่อ
เออรายได้เจ้านายก็บ่หลายแม่นบ่ล่ะคือร้านอื่นนะที่ว่าเห็นหมู่เนาะเห็นหมู่หยุดน่ะช่วงที่ว่าให้นั่งกินอยู่ร้านบ่ได้หั้นแหละหยุดเป็นอาทิตย์คนหนึ่งเนาะแต่ว่าคือร้านใหญ่ๆเพิ่นคนงานหลายแม่นบ่ล่ะเจ้านายเพิ่นก็ให้หยุดแบบแบบสลับกันหยุดนะเกือบทุกคนหั้นนะแต่ว่าบ่รู้ตอนนี้เขาเจ้าสิได้เฮ็ดเวียกอิหยังเด้อถ้าลูกค้าน้อยก็คือสิได้หยุดหั้นแหละได้หยุดเฮิงหั้นแหละเนาะพี่น้องเจ็บที่ฉันยังยิ่งลืมเธอไปยิ่งทรมานจิตใจทุกครั้งฉันไม่เหลือทางที่จะไปร้องบ่ได้ซ้ำร้องได้ส่ำนั้นแหละซิวซิวซื้อมาได้ก็มีแต่ซิวเนาะเอ้ากินอยู่บ่นี่โอ้เดี๋ยวๆๆๆเป็นจั่งใดเฮ็ดงาน
เฮ็ดงานมื้อแรก
เป็นจั่งใดแหน่น้อ
ตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้นอยู่ลูกค้าสิหลายอยู่บ่ลูกค้า
คล้ายๆเริ่มงานใหม่นะ
<laughs> เพราะว่า
หยุดหลายมื้อเนาะ
อยู่หลายมื้อนี่เฮ็ดหยังแหน่
เฮ็ดเพียงแต่
<laughs>
นั่งๆนอนๆแหล้วแถวร่มไม้ร่มตอกนั่นแหละ
แล้วก็ไปหาเยื้องอึ่งเยื้องอึ่งเยื้องกบกลางคืน
อ๋อยิงนก
ยิงนกยิงนกมาแม่นแม่นพัดกินแล้วก็อิหยังเกาะไปกลางคืนมาคันฝนตกก็ไปเยื้องอึ่งเนาะพี่น้องพอได้กินอยู่อึ่งก็ได้
เซาแล้วกินเทื่อเดียวพอแล้ว
เพราะว่ามันบ่แซ่บเนาะอึ่งอยู่พี้เนาะ
แม่นบ่คือบ่คืออึ่งอยู่บ้านเนาะ
บ่คืออึ่งอยู่บ้านเรา ยิ่งทรมานจิตใจทุกครั้ง หยุดงานสิบมื้อ ไม่ได้ไปไหน
ยังดีอยู่พี่น้องเอ้ยยังมีข้าวกิน
<laughs> ยังมีข้าวกิน
ยังมีข้าวมีน้ำกินอยู่
<laughs> แล้วก็แล้วก็มีแนวกินอีกเนาะแนวอื่นแนวกินบ่อึดนะแถวนี้นะ
แม่นผักหญ้าบ่อึดบ่อยาก
เนี่ยเออ บ่อึดพี่น้องแบบว่า ผักบุ้งก็มีผักกระเฉดก็มี
แม่น
แล้วก็ผักบวบก็มีหน่อไม้ก็มีนะ ของกินแถวเออ
มีเบิดต้นกระดอกกระเดาผักอีหุ่มผักอีหิม
อืม
ภาษาบ้าน
บ้านเฮา
บ้านเรา ข่าก็มีหน่อข่าก็มี
อืม หยุดสิบมื้อนี่ไคแต่ว่ายังมีแนวกินให้มีข้าวให้กินมีแนวกินให้
แม่น
ได้หากินแถวนี้
บักกล้วยก็สุกเต็มอยู่แถวนี้เจ้าของเขาบ่มาก็ไป มันล้มเนาะ
อืม
มันล้มก็ไปเก็บมาแล้วเจ้าของเขาบ่มาเอา
แม่นบ่ได้
นกหนูกินเต็มหนึ่ง
เออ สวนกล้วยอยู่ทางข้างเราก็ได้ ส่ำสิกินพี่น้องเอ้ย
นกหนูก็ ก็ปล่อยให้นกหนูกินนำ
<laughs> คนก็กิน
คนก็เก็บมากินนำ เจ้าของสวนเขาบ่มาเนาะ
อืม
พ่อค้าพ่อขายก็มาขายหลายหลาย
เนี่ยของอยู่ของกินก็บ่แพง แถวเราอยู่น่ะ
ว่าอยู่สุดซอยอยู่แต่ว่าพ่อค้ามาหลายขนาดโอ้มามื้อหนึ่งสิบ
ขายแนวกิน
สิบพ่อค้าได้อยู่ จักน้ำจักผลไม้จัก
กับ
ขนมข้าวต้มโอ้ยบ่อึดบ่อยาก
คุณส้มมาแล้วอ่ะ นี่ คุณส้มนี่นะเขินอะไรไม่รู้นะคะ มีคนเอ้ยไม่มีคนมาคอมเมนต์ด้วยนะบอกว่าเคยทำงานกับพี่ที่บางพลีผู้ชาย รู้จักไหม เขามาคอมเมนต์อ่ะเขาบอกว่าอ๋อรู้จักเขาบอกว่าเคยทำงานด้วยกัน
ตอแหลนะมึงอะ
<laughs>
ที่โรงงานเปล่า
ไม่รู้
บางพลี
ฉันอ่านคอมเมนต์เมื่อวานนี้ฉันก็ลืมบอกพี่ไปไง
ชื่ออะไร
ฉันไม่รู้ฉันเห็นอยู่เดี๋ยวฉันจะเข้าไปดูเขาคอมเมนต์มาว่ารู้จัก ส้มเป็นคนพม่าเคยทำงานด้วยกันอยู่เขาบอกอะไรแบบเนี้ยแหละฉันก็เลยเอ๊ะลืมไปเลยตอนนั้นอะที่เราไปทำบุญเมื่อวานใช่ไหม ยิ่งทรมานจิตใจทุกพี่ส้ม พี่มาอยู่ประเทศไทย พี่ พูดไทยได้เลยปะ นานไหมกว่าจะพูดได้ถามนิดนึง
หมาก็พูดได้แล้ว
มาก็พูดได้เลยเหรอทำไมเก่งอะ
แม่ฉันคนไทยนะ
อ๋อตกลงแม่เป็นคนไทยเหรอ
เขาอยู่ตั้งแต่เล็กแล้ว
ไม่แม่ไม่เกี่ยวกับแม่แม่อยู่ไทยแล้วเรา
เขาสอน
โอ้ ฉันก็ว่าจะถามพี่อยู่นะ โอ
น้องฉันไม่เคยใครมาสอน
้ คือพูดได้เลยเหรอ
พูดได้เลย
เพราะว่าแม่เขาอยู่ไทยนานอยู่ แม่อยู่ไทยตั้งแต่เล็กๆเหรอ
โอ้ฉันเล็กๆ
อ๋อแม่ก็สอนหรือว่ายังไงทำไมพูดได้
เขาสอนเนี่ย
โอ้แม่สอนก็เลยพูดไทยได้เนาะ แต่หนูนี่นะมาไทยแบบว่า นานนะกว่าจะพูดได้อะเพราะว่าช่วงแรกมานี่ก็แบบเราเราไม่กล้าพูดเรา เขินๆในอายนะมันเราไม่ ไม่ได้ไม่ใช่ภาษาเราไงแต่นี่พี่พูดมานี่พี่มา
น้องฉันเนี่ย แปดขวบ ไปอยู่แม่บ้านทำงานแม่บ้าน
อืม
เก่งมาก บ้านเขาเนี่ยนะสะอาดน้องกันจ้ะ
โอ้โห สุดยอดนะ
พูดไทยนี่สุดยอด
คนพม่านี่น่าส่วนมากใช่ไหมเขามาไทยแรกๆเห็นที่ทำงานเก่าอ่ะเป็นน้องเพื่อนอ่ะเป็นคนพม่าเหมือนกันนั่นแหละเขามาน่ะเขาไม่กล้าพูดเลยอ่ะเป็นปีสองปีเขาถึงกล้าพูดภาษาไทย
ทำได้ทุกอย่าง
แต่นี่เก่งนะ มาไทยปุ๊บพูดไทยได้เลย
ไม่ค่อยไปไหนนะ ดูแต่หนัง เขาให้ดูแต่หนังแม่
อ๋อแม่เขาแบบ
เขาให้ดูหนังเขาสอน
แม่ให้ดูแต่หนังก็เลยดูในหนังแล้วก็จำจำได้แบบนี้ใช่ไหม อ๋อ ไอ้กี้อ่ะ พูดได้เลยป่ะไอ้กี้ บอ
เออโบแบ
ลูกค้ามาแล้วลูกค้าแน่นอนเลย
ลูกค้าบอก
น่าจะใช่นะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ป้าเนี่ยป้าอยู่นี่
อ๋อ เสร็จแล้วพี่น้อง อ่าเดี๋ยวถามใหม่ก่อนมาประเทศไทยได้บ่าวไทยได้เลยบ่ มาจากปีบ่าวไทยได้ กี่
ห้าปี
โอ้ยตอนแรกก็พูดไม่ได้หรอก
เป็นจะได้ตอนแรกๆบ่
พูดถูกบ้างไม่ถูกบ้าง
เออ
พูดบางทีไม่ถูกอะไรไม่ถูกคำ
ไม่ถูกแบบว่า <laughs> ยังไง
ยังไงอาสมมติว่าอยู่กับรุ่นพี่เนี่ย
เออ
ผมเห็นเขาพูดเรากันผมก็เลยพูดเราเอา
เออ
แต่ผมไม่รู้ว่าพูดคำว่าเราเนี่ยมันหมายความว่าอะไรใช่ไหม
เราเรา
แต่พี่คนนั้นเขาก็เลยว่าว่าค่อยว่า
เออ
เฮ้ยกี้พูดแบบนี้พูดไม่ถูกนะคำว่าเราเนี่ยคือว่าเพื่อนกัน
เออ
ผมก็เลยจำไว้ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
เออที่จริงเธอต้องเรียกเขาว่าลูกพี่เธอต้อง
แล้วก็ เพื่อคำว่าพี่เออพี่พี่อย่างนั้นพี่อย่างนี้
เออ
เห็นเขาพูดกันเนาะคำว่าเราเออ
ถ้าเราก็คือคนที่อายุเท่ากัน
คนที่แบบเป็นใช่อายุเท่ากันเป็นเพื่อนกัน
เออ
แล้วก็ เขาก็สอนหลายๆอย่าง
อืม
พูดกับผู้ใหญ่ก็ให้พูดครับผมครับผมมันจะดูน่ารักกว่า
เออ เออ
สำหรับผู้ชายนะถ้าเป็นผู้หญิงก็จ๊ะจ๋าอะไร
ค่ะค่ะ
ขาขาอะไร
เห็นไหม
พูด
พูดถึงรถกับข้าวน้ำมาอีกแล้วพี่น้อง รสผลไม้
ตอนแรกๆก็ไม่ไม่เก่งหรอกพูดภาษาไทยไม่เก่งไม่ค่อยรู้อันนี้เท่าไหร่
เออ อืม ก็ต้องอายๆเราไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วก็บางคำก็พูดไปไม่ถูก
เออ
แต่ก็ยังดีมีมีผู้ใหญ่สอนผู้ใหญ่บอกคอยบอก
เห็นไหม เห็นไหม
เออเออ
ก็เลยจำมาตั้งแต่ตอนนั้น เข้าหาผู้ใหญ่ก็ต้องสวัสดียกมือสวัสดีทุกครั้ง
เออ
เจอผู้ใหญ่ยกมือสวัสดีทุกครั้งอันนี้ผมก็จำไว้จำ
เออเออ
จำตลอดครับ <coughs> เพราะว่าคนไทยนี่จะชอบสวัสดีใช่ไหมตอนเช้า
ชอบมารยาทชอบคนมีมารยาทมีแบบว่ากาลเทศะอะไรนะ
ใช่ แบบยังไงอะคนไทยเวลาเจอกันใช่ไหมยกมือสวัสดีกันใช่ไหม
ใช่
นับถือกันอ่ะพูดง่ายๆเพื่อนร่วมงานกันอ่ะ ถ้าแต่ผมก็มาคิดนะ
อืม
ถ้าไม่ยกมือสวัสดีกันอ่ะหรือว่า เราผมผมเองเป็นลูกน้องถ้าไม่ยกมือสวัสดีเจ้านายก็คือไม่ให้เกียรติเจ้านายครับ
อืม
ผมก็คิดในใจผมนะ
อืมอืม
เพราะว่าเช้ามาเจอเจ้าของร้านหรือเจอผู้ใหญ่อะต้องยกมือสวัสดีทุกวันมันจะรู้สึกดี
อืม
มันจะรู้สึกดีอะครับเอาพูดตรงๆถ้าเราไม่ยกมือสวัสดีผู้ใหญ่หรือเจ้าของบ้านเจ้าของร้านเจ้าของเจ้านายเราอะ
อืม
มันรู้สึกว่าเออเหมือนเป็นกันเองเกินไปอะ
<laughs> แต่
เหมือนแบบว่า
เออ
<laughs> เหมือน เราไม่เคารพเขาอะเราไม่ให้เกียรติเขา
ไม่ให้เกียรติเขาเคารพเขาอ๋อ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 
ประมาณนั้นนะครับ
จ้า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 พี่ส้มละจ้าว่าไงบ้างจ้า
ไม่รู้ว่าอะไร
พี่น้องเอ๋ยมาฮอดนี้คลิปข่อยก็ยาวแล้วเนาะคลิปนี้ก็บ่ได้มีการตัดต่อแล้วพี่น้องเลยแบบว่าถ่ายสดๆลงสดๆเลยเนาะ ตอนนี้ก็แล้วแหละ เดี๋ยวสินั่งรอท่าลูกค้าเข้ามาบัดนี้เนาะพี่น้องเตรียมงานอีกก่อน ตอนนี้ก็เก็บใบขี้หูดเด็ดใบขี้หูดแล้วแล้ว
แล้วแล้ว
ถามอ้ายถามพี่สมมาแล้วเนาะพี่น้องเว้าแบบว่าเว้าเรื่อง บ่มากรุงเทพแรกๆนะเพิ่นเว้าไทยได้เลยบ่หั้นนะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ พามา เบิ่งนี่แหละเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยเป็นกันเองเนาะลูกค้ายังบ่ทันละเข้า มาถึงขั้นนี้ข้อยก็สิขอปิดคลิปเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พ้อกันใหม่คลิปหน้า
สบายด
สำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้
ี สบายดี
สบายด
บ๊ายีบาย <laughs>